ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น ตอนนี้เยอรมันยังสามารถต่อลมหายใจลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ได้ถึงนัดสุดท้าย หลังจากเสมอสเปน หนึ่งหนึ่ง ต้องไปวัดกันนัดสุดท้ายกับคอสตาริกา ซึ่งเกมนี้ทั้งสองชาติได้มีทีเด็ดจากตัวสำรองลงสนามมาและก็ยิงประตูให้กับทีมได้ เกมนี้มีครบรสจริงๆครับเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพ เอาเป็นว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจให้พูดถึงกันบ้าง ติดตามได้ในคลิปนี้เลยจ้าเยอรมันปะทะสเปนก็การันตีแล้วครับว่าคู่นี้จะต้องเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพอย่างแน่นอน เพราะนี่เป็นทีมที่เน้นการต่อบอลและก็บุกเต็มอัตราศึกกันทั้งคู่ แถมยังมีเรื่องโอกาสการตกรอบของทัพอินซีเหล็กเข้ามาเป็นเดิมพัน ถึงแม้จะมีความสูสีสมน้ำสมเนื้อแต่กันนั้นนะครับผมเกมนี้สเปนก็สามารถครองบอลเหนือเยอรมันตลอด เก้าสิบ นาทีได้ถึง หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสถิติครองบอลที่สูงสุดมากกว่าทุกชาติที่เคยพบกับเยอรมนีมาทั้งหมด นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก และจากการครองบอลที่เหนือกว่าทำให้สเปนนะครับโดนยิงตรงกรอบแค่ครั้งเดียวเท่านั้นในช่วง สี่สิบห้า นาทีแรก แต่อย่างไรก็ตามช่วงท้ายเกมคู่นี้แม่งอย่างเดือดเลยครับ เรียกว่าแม่งไม่มีใครกักอะไรอีกต่อไปแล้ว บอลเปิดหน้าแลกกันอย่างโคตรมันโดยเฉพาะเยอรมันที่ต้องการเก็บ สาม คะแนนให้ได้ ซึ่งพวกเขานะครับก็มีโอกาสทำแบบนั้นจากช็อตสุดท้ายช่วงทดเวลาบาดเจ็บที่เลรอยซาเน่หลุดเดี่ยวเข้าไปในกรอบเขตโทษพยายามแตะหลบอูไนซิมอนแตะดันไปแตะเข้ามุมแคบจะยิงก็ไม่ได้แล้วผ่านมากติดเรียกว่าเยอรมันพลาดโอกาสทองที่จะเก็บ สาม คะแนนได้อย่างเหลือเชื่อ ส่วนภาพจำของอัลบาโรโมราตาของทุกคนเป็นแบบไหน อันนี้ผมไม่รู้ครับแต่เชื่อว่าส่วนใหญ่อาจจะมองเป็นภาพกองหน้าตีนบอดยิงไม่คมจบไม่ได้เป็นลายเซ็นติดตัวของเขามาตั้งแต่ย้ายมาค้าแข่งให้กับเชลซีเมื่อราวๆ สี่ห้า ปีก่อนแล้ว แต่ในความไม่คาดหวังครับคงทำให้ความกดดันไม่เกาะกิน โมราตาไม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงตลอด สอง เกมทั้งแมตช์ถล่มคอสตาริกา เจ็ดศูนย์ และนัดเสมอกับเยอรมัน หนึ่งหนึ่ง แต่ทว่าการลงเป็นตัวสำรองเขากลับสามารถยิงประตูให้กับสเปนได้ สอง นัด เกมที่เสมอกับเยอรมันนะครับผมโมราตาถูกส่งลงสนามมาในช่วงครึ่งหลัง ลงเล่นอยู่ประมาณแค่ สิบ นาทีก็ยิงประตูขึ้นนำให้กับสเปนได้ทำให้ผู้ชายคนนี้นะครับผมกลายเป็นผู้เล่นคนที่ หก ในประวัติศาสตร์ฟุตบอลโลกที่เป็นตัวสำรองและก็ลงมาซันโวให้กับทีมได้ สอง นัดติดต่อกันกลายเป็นแข้งกระทิงดุคนแรกที่สามารถขีดเขียนผลงานนี้ได้ ซึ่งด้วยความที่เยอรมันที่ตัวรุกแม่งชื่อดังเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นโทมัสมูลเลอร์เลรอยซาเน่แซดนาบรีหรือว่าอิลคายกุนโดกันเป็นต้น แต่ทว่านักเตะที่เอ่ยชื่อมานะครับไม่สามารถยิงประตูให้กับทีมได้เลยในช่วงที่ตกเป็นฝ่ายตามหลังสเปนศูนย์ประตูต่อหนึ่งจนกระทั่งฮันซี่ฟลิกส่งตัวนิคลาสฟูครุกแนวรุกวัย ยี่สิบเก้า ปีจากค่ายแวร์เดอร์เบรเมนลงมาเป็นตัวสำรองแทนที่โทมัสมูลเลอร์นาทีที่ เจ็ดสิบ และให้หลังที่เขาอยู่ในสนามแค่ สิบสาม นาทีนักเตะรายนี้ก็กลายเป็นทีเด็ดให้กับอินซีเหล็กทันทีหลังสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษซัดเต็มข้อผ่านมืออูไนซิมอนยิงไล่ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งนี่เป็นประตูสำคัญและแต้มสำคัญให้กับเยอรมันอย่างแท้จริง ซึ่งจากการลงเป็นตัวจริงทีเด็ดนี้นะครับทำให้นิคลาสฟูครุกกลายเป็นแข้งสำรองอินซีเหล็กคนแรกที่ลงมาซันโวให้กับทีมฟุตบอลโลกต่อจากมาริโอเกอร์เซ่ ที่เคยลงมาเป็นฮีโร่ยิงประตูชัยพาอินซีเหล็กเอาชนะอาร์เจนตินาคว้าแชมป์เวิลด์คัพ สองพันสิบสี่ มาแล้ว เชื่อเถอะครับว่าเดี๋ยวคงจะมีคนขุดประวัตินิคลัสฟูครุกกันมาแน่นอน ว่านักเตะคนนี้เป็นใครมาจากไหนซึ่งเขาเพิ่งถูกเรียกติดทีมชาติเยอรมนีในปีนี้ และก็เพิ่งลงเล่นไปเพียงแค่ สาม นัดเท่านั้นแต่เขายิงให้อินซีเหล็กไปแล้วทั้งหมด สอง ประตู นับว่าผลงานไม่ธรรมดาชายามิชัย ซึ่งมันก็เป็นการต่อยอดจากฟอร์มกับเบรเมนที่กดไป สิบ ตุงจาก สิบสี่ นัดในซีซั่นนี้แหละครับก่อนหน้านี้เยอรมันเป็นเหมือนคนตายที่ยังหายใจเพราะว่าการพ่ายแพ้ต่อทีมชาติญี่ปุ่นหนึ่งประตูต่อสองทำให้พวกเขามีโอกาสตกรอบสูงมากแต่ทว่าจากผลการแข่งขันที่นักเตะแดนซามูไรกลับแพ้กับคอสตาริกาไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่งผลให้พวกเขานะครับโดนปั๊มหัวใจกลับมาหายใจได้สะดวกอีกครั้งนั่นเท่ากับว่านัดสุดท้ายของขุนพลอินซีเหล็กจะเข้ารอบน็อกเอาท์ได้จะต้องเอาชนะทีมชาติคอสตาริกาที่มีสามคะแนนให้ได้สถานเดียวและก็ต้องแช่งให้ญี่ปุ่นที่มีสามแต้มไม่สามารถเอาชนะสเปนได้ด้วยถ้าหากญี่ปุ่นเก็บผลเสมอก็ต้องไปวัดลูกได้เสียกันอีกที่เพราะว่าตอนนี้เยอรมันมีเพียงแค่หนึ่งคะแนนแต่ทว่าซูเปอร์คอมพิวเตอร์ในวันนี้นะครับมีการคำนวณว่าโอกาสที่เยอรมันจะเข้ารอบมีมากมายถึง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่สเปนมีผลเสมอกับเยอรมันก็ไม่เสียหายอะไรมากเพียงแค่ยังไม่ได้รับการการันตีเข้าสู่รอบต่อไปพวกเขายังนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่มแข่งสองนัดมีสี่คะแนนลูกได้เสียบวกเจ็ดประตูและสุดท้ายที่เสมอกับญี่ปุ่นขอเพียงแค่ไม่แพ้ก็จะเข้ารอบทันทีหนทางเดียวที่สเปนจะตกรอบนะครับคือพวกเขาแพ้กับทีมชาติญี่ปุ่นและเยอรมันแพ้กับคอสตาริกาซึ่งตามหลักทฤษฎีมันอาจจะเป็นไปได้แต่ทางปฏิบัติแทบมองไม่เห็นความเป็นไปได้นี้แต่ก็มารอดูกันอีกทีละครับว่าสองชาติของกลุ่ม อี ใครจะผ่านเข้ารอบไปได้ในที่สุดนะนะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายรวดเร็วโอนไวมีใบจริงต้องพาโชคลอตเตอรี่ออนไลน์เท่านั้น